สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ่อครับ ผมนะครับยกสุชาติเชวทองนะครับมื้อนี้นะครับเฮาก็อยู่ที่พ่อดอนหนองคายนะครับมื้อนี้เฮามาใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับแล้วก็สิมาผ้ายางเบิงไห้นะครับพ่อดอนหนองคายว่าเอ่ออ้อยจากที่ว่าเฮาปลูกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนาะมื้อนั้นเนาะมาถึงมื้อนี้นะครับมันเป็นจังไดแล้วนะครับอ้อยอยู่นี่นะครับจะมีทั้งเบิดสิบสามไร่นะครับที่เฮาปลูกไว้ก็มีอยู่สามสายพันธุ์อ้อยนะครับที่เอามาปลูกก็มีขอนแก่นสามอู่ทองห้าแล้วก็ แอล เค เก้าสอง สิบเอ็ดนะครับปลูกเพื่อหยังปลูกเพื่อใส่ส่งเสริมนะครับชาวไร่ที่ต้องการสิปลูกอ้อยนะครับในเขตหนองคายนี่นะครับถ้าว่าผู้ใดนะครับได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับอยากได้อ้อยที่จะปลูกในเดือนตุลานี้นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะครับข้างล่างนะครับว่าสนใจนะครับก็จะมีคนติดต่อเข้าไปนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขอบอกถึงอ้อยแปลงนี้ก่อนนะครับ อ้อยแปลงนี้นี่เฮาได้อ่าทำ สัญญานะครับกับทางพ่อหลอหนองคายนะครับว่าสิปลูกอ้อยแค่เอาแค่ตุลาเดียวนะครับอ้อยต่อคือจะยกให้เพิ่นนะครับดังนั้นนะครับการจัดการแปลงนี้นะครับก็ต้อง เฮ็ดจังไดก็สร้างให้เฮาลดต้นทุนนะครับในการเฮ็ดแปลงอ้อยแปลงนี้นะครับเพื่อที่จะได้กำไรนะครับในการทำแปลงนะครับก็คือ เอ่อกิจกรรมนะครับในการปลูกอ้อยแปลงนี้ คือเฮาจะไถผ่านสามประมาณสองเทือนะครับแล้วก็ใส่เครื่อง mini combine นะครับลง mini combine นี่มันจะเฮ็ดหน้าที่เอ่อเป็น ripper นะครับแล้วก็พรวนดินนะครับแล้วก็ปลูกเลยนะครับก็คือจะบ่มีการพรวนนะครับคือการลดต้นทุนในการจัดการแปลงนะครับ ยกตัวอย่างแปลงนี้นะครับแปลงนี้นะ ก่อนที่เฮาจะมาไถเนาะเขาเจ้าได้ไถผานหาไว้แล้ว ความลึกก็ประมาณจากสิบห้าเส้นนี่แหละนะครับแล้วบัดนี้ผมเลยมองว่าเอ้าลองเบิ่งก่อนว่าคันเอาแค่ mini combine นี่ลงลงเอ่อพรวนซื่อๆนี่ลงไอ้คาดซื่อๆนี่มันบ่คาดสิลงพรวนลง ripper ซื่อๆนี่แล้วก็ปลูกเลยสิเป็นจังไดนะครับก็คือจังซี่ล่ะ คือลดต้นทุนเฮาแล้วก็เฮ็ดให้ เฮาน่ะลงทุนหน่อยเนาะแต่ว่าอ้อยก็คือว่าโอเคอยู่นะครับคือข้อดีของ ripper นี่มันจะซอยเรื่องของแนวดิ่งเนาะนั่นก็หมายความว่าหากน่ะมันจะลงลงไปได้ลึกแล้วเวลาแล้งหรือว่าเวลาน้ำมันขาดเนาะหากเฮาน่ะโดยที่มันลงไปลึกน่ะมันจะเฮ็ดให้อ้อยมันบ่เหี่ยวนะครับสังเกตเบิ่งว่าอ้อยบ่เหี่ยว อ่าแต่ว่าเฮาก็มีการให้น้ำพร้อมเด้บ่มาบ่ให้น้ำเด้ครับหลังจากที่เฮาปลูกเนาะ ดินมันแห้งหลายเฮาก็เอาสายน้ำนะครับสายน้ำหยดมาว่างนะครับ เพื่อให้น้ำเพื่อกระตุ้นให้มันเกิดนะครับหลังจากที่เฮาให้น้ำเสร็จแล้วเฮาก็เอาคาดนะครับ เอส อาร์ ที่สิบนะครับมาคาดเพื่อเปิดนาดินบ่ให้นาดินมันแพ็กนะครับถ้าว่าเฮาบ่คาดมันสิเกิดผลเสียอีหยังก็คือว่ามันจะมีลูกหญ้าแม่นบ่แล้วก็มันจะมีเอ่อเฮ็ดให้นาดินแพ็กนะครับเฮ็ดให้อ้อยบ่เกิดนะครับเฮาต้องคาดก่อนนะครับนะหลังจากที่อ้อยเกิดแล้วนะครับ นี่ละ นับจากมือปลูกมาก็ประมาณเอ่อสองเดือนถึงสามเดือนแล้วมั้งนี่ครับอ้อยก็ประมาณนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับ จะเป็นขอนแก่นสามนะครับส่วนตรงนี้นะครับอ้อยน้อยๆนี่นะครับสามแถวนี้นะครับจะเป็นอ้อย แอล เค นะครับ แอล เค เก้าสอง สิบเอ็ดนะครับจะปลูกพร้อมกันนะครับแต่ว่าความแตกต่างคือ ใหญ่ต่างกันนะครับเพราะว่าอ้อย แอล เค นี่เป็นอ้อยที่ให้ลูกดีแต่ว่า มันบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่าไว้ต่อดีนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่พบในแปลงนี้คือปัญหาคือว่าหลักๆเป็นหญ้านะครับหญ้าขนนี่แหละนะครับขึ้นตามแปลงแล้วก็หัวแปลงค่อนข้างที่หลาย นะครับเดี๋ยวมีเวลาว่างนะครับจะเอาคนนะครับเดี๋ยวทีมงานให้นะครับมาฉีดยาฆ่าหญ้าบางอยู่เพราะว่าขันเข้าปล่อยไว้นะครับมันจะเข้าไปในแปลงนะครับแล้วก็วัชพืชนะครับที่เป็นปัญหาหลักของอยู่นี่ก็คือมีหญ้าขนเนาะแล้วก็จะมีเอ่อสโหนนะครับพอตะกอนนี่ทางพ่อดอนะครับเพิ่นมีการหว่านสโหนไว้นะครับเพื่อปรับปรุงดินนะครับเมล็ดให้มีเมล็ดที่ตกค้างอยู่นะครับอยู่ในแปลง นี่ก็คือต้นสโหนนะครับเนาะนี่สโหนนี่ก็บ่แม่นว่ามีแต่ข้อเสียมันเด้ที่มันเกิดอยู่นี่ สังเกตเบื้องนี้ก็ได้ครับสโหนนี่สิมีประโยชน์ตรงนึงคือมันจะตึงไนโตรเจนจากอากาศนะครับอ่า ดึงไนโตรเจนจากอากาศมามามาสร้างปมไว้ในนี่นะครับมันจะเป็นปมไม่น้อยนะครับเมื่อสโหนตายลงไปนะครับแล้วก็หมายความว่าไนโตรเจนที่มันตึงเนี่ยมันจะลงไปในดินนะครับเพื่อให้ดินเฮานะครับมีไนโตรเจนเพิ่มขึ้นมานะครับนี่คือข้อดีของเขานะครับแล้วก็แปลงนี้นะครับมีอยู่สิบสามล็อกนะครับ ทางพ่อดอนนะเพิ่นบ่ให้เข้ามาคันแท้เด้ เพราะว่าเพิ่นเคยปลูกเขาปลูกหยังมานะครับเพิ่นก็ขอว่าคันแท้น่ะหามากเฮาก็เลยปลูกตามแนวคันแท้เลยนะครับ กับประมาณนี้แหละนะครับในแปลงของพ่อดอเนาะ เดี๋ยวถ้าว่ามันใหญ่กว่านี้นะครับเขาก็จะพามาถ่ายวิดีโอเบิ่งอีกทีนึงว่ามัน เอาจากเดือนพฤษภาก็ได้นะครับมาเบิ่งใหม่ว่ามันจะใหญ่กว่านี้หลายปานใดเนาะ สำหรับนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวถ้าว่ามีอย่างสงสัยนะครับก็สามารถ เม่นถามได้นะครับเดี๋ยวถ้าว่าเฮามีอย่างคืบหน้านะครับก็จะมาเว้าสู่กันฟังกันสิล่ะเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับผมขอบคุณครับ